ความจริงที่ควรรู้อาหารหกชนิดช่วยล้างพิษในร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีมากสวัสดีค่ะคุณผู้ชม การที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ต้องหมั่นดูแลตัวเองด้วยการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ พร้อมกับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และด้วยยุคปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าเรื่องของอาหารการกิน สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่เอ๊ะ แล้วจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปในแต่ละมื้อนั้น จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ หรืออาจจะเป็นอาหารที่กินแล้วแอบทำให้สุขภาพร่างกายของเราบั่นทอนลงต่างหากล่ะดังนั้นวันนี้สุดติ่งก็มีอาหารหกชนิด เป็นอาหารใกล้ตัว ที่มีสรรพคุณช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกายได้ดีมากๆ มาแนะนำให้ได้เลือกกินกันค่ะ เพราะการเลือกกินอาหารที่มีสรรพคุณช่วยขับล้างสารพิษตกค้างต่างๆภายในร่างกายได้ จะมีส่วนช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้น แถมยังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอีกด้วย ว่าแต่อาหารที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะหนึ่ง มะนาว น้ำมะนาวถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะด้วยรสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดนี้ จะอุดมไปด้วยวิตามินซีในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งวิตามินซีจะมีคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ อีกทั้งยังมีส่วนช่วยต่อต้านการอักเสบต่างๆภายในร่างกายด้วย รวมไปถึงมีส่วนช่วยป้องกันโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจได้อีกด้วย และไม่เพียงแค่นี้ น้ำมะนาวยังมีสรรพคุณเด่นๆก็คือ ช่วยขจัดสิ่งต่างๆในร่างกายออกมาในรูปแบบปัสสาวะได้เป็นอย่างดี จึงช่วยให้ระบบทางเดินปัสสาวะทำงานดีขึ้น และกรดซิตริกที่อยู่ในน้ำมะนาว ยังมีส่วนช่วยเพิ่มการทำงานของเอนไซม์ที่ช่วยกระตุ้นตับและช่วยในการล้างสารพิษตกค้างภายในร่างกาย ให้ออกมาได้ดีมากขึ้น ดังนั้นน้ำมะนาวจึงมีสรรพคุณช่วยดีท็อกซ์และเป็นยาขับปัสสาวะที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ดังนั้นอยากมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมดื่มน้ำมะนาวให้ได้บ่อยๆกันด้วยนะคะ อย่างเช่น ชงน้ำมะนาวอุ่นๆดื่มในตอนเช้าหนึ่งแก้ว จะช่วยดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกายได้เป็นอย่างดี และยังช่วยให้ห่างไกลจากโรคต่างๆได้หลายโรคอีกด้วยล่ะค่ะสอง หอมหัวใหญ่ นี่คือผักที่มักจะเป็นส่วนประกอบในอาหารที่หลากหลายเมนู และสามารถกินได้ทั้งแบบสดหรือแบบสุกก็ได้เช่นกัน อีกทั้งหอมหัวใหญ่ยังเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้านเลยทีเดียว โดยเฉพาะมีคุณสมบัติช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ และยังเป็นแหล่งรวมของไฟเบอร์และพรีไบโอติก ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพ และจำเป็นต่อการทำงานของลำไส้ และเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้เข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรียชนิดดีให้กับร่างกายช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นดีต่อระบบย่อยอาหารและที่สำคัญมีส่วนช่วยดีท็อกซ์ของเสียออกมาในรูปแบบอุจจาระและปัสสาวะได้ด้วยและไม่เพียงแค่นี้หอมหัวใหญ่ยังจัดว่าเป็นอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเมื่อกินบ่อยๆก็จะมีส่วนช่วยป้องกันการอักเสบของเซลล์ได้ช่วยป้องกันมะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ได้รวมไปถึงยังมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงช่วยลดระดับไขมันในเส้นเลือดช่วยบำรุงเลือดบำรุงผิวบำรุงเส้นผมช่วยต่อต้านภาวะซึมเศร้าและยังช่วยให้นอนหลับสบายมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สาม ฟักทอง ฟักทองมักจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังดูแลสุขภาพ เพราะฟักทองเป็นพืชที่อัดแน่นไปด้วยกากใยอาหาร มีไขมันน้อย และแคลอรี่ไม่สูงอีกต่างหาก จึงสามารถกินฟักทองได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วน อีกทั้งฟักทองยังมีวิตามินที่หลากหลาย กินฟักทองบ่อยๆ จึงมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดี ช่วยบำรุงสายตา ช่วยลดการอักเสบที่จะเกิดขึ้นภายในร่างกายได้ ช่วยป้องกันการเกิดนิ่ว ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยทำให้อารมณ์ดี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้ และที่สำคัญมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าฟักทองจะอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง การกินฟักทองให้ได้บ่อยๆ ก็จะช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ และเมื่อระบบขับถ่ายดี สารพิษตกค้างต่างๆภายในร่างกายก็จะลดน้อยลง จึงเป็นการช่วยลดโอกาสของการเกิดโรคต่างๆในอนาคตนั่นเองค่ะ สี่ มะเขือพวง สำหรับท่านใดที่ชอบเขี่ยมะเขือพวงทิ้งบ่อยๆ ต้องลองมาฟังประโยชน์ดีๆของมะเขือพวงกันสักหน่อยแล้วนะคะ มะเขือพวงจัดว่าเป็นผักที่มีความโดดเด่นในเรื่องของสารอาหาร เพราะจะอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด โดยเฉพาะแคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และเส้นใยอาหารสูงมาก ซึ่งเส้นใยอาหารที่พบในมะเขือพวงก็คือกลุ่มแพคติน เป็นเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้พร้อมกับช่วยเคลือบผนังลำไส้ ช่วยดูดซับไขมันส่วนเกินออกจากอาหาร ช่วยลดการดูดซึมสารอาหารคาร์โบไฮเดรต พร้อมกับช่วยดึงน้ำไว้ ดังนั้นมะเขือพวงจึงเป็นอาหารที่ส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย เมื่อกินมะเขือพวงบ่อยๆ จะส่งผลทำให้อุจจาระนุ่ม ขับถ่ายง่าย จึงช่วยป้องกันโรคท้องผูก โรคริดสีดวงทวารได้ รวมไปถึงช่วยขับล้างสารพิษต่างๆ ที่ตกค้างอยู่ภายในลำไส้ออกมาในรูปแบบอุจจาระได้ดีมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการกินมะเขือพวงให้ได้บ่อยๆ ยังมีส่วนช่วยลดไขมัน ลดน้ำตาลในเลือดได้ และยังมีส่วนช่วยยับยั้งการแบ่งตัวที่ผิดปกติของเซลล์ อันเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วยค่ะ ห้า แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ ซึ่งมีน้ำเป็นส่วนประกอบที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และเมื่อร่างกายได้รับน้ำในปริมาณมากๆ น้ำก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระดีขึ้น ดังนั้นแตงโมจึงเป็นผลไม้ที่กินแล้ว จะช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับช่วยดีท็อกซ์สารพิษตกค้างต่างๆภายในร่างกาย ให้ถูกขับออกมาในรูปแบบปัสสาวะและอุจจาระ และไม่เพียงแค่นี้ น้ำที่มีในปริมาณมากนั้น ยังเป็นตัวช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายด้วย ช่วยดับกระหาย คลายความร้อนได้เป็นอย่างดี พร้อมกับช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งและสดใส ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆภายในร่างกาย ช่วยควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ ช่วยกระตุ้นการสร้างโปรตีน ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ช่วยลดการอักเสบต่างๆ และยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ หก ส้ม นี่คือผลไม้เพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ รู้หรือไม่คะว่าเพียงแค่กินส้มให้ได้วันละหนึ่งผล ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะว่าส้มจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายชนิด โดยเฉพาะใยอาหารที่มีในปริมาณมาก และเมื่อร่างกายได้รับใยอาหารเป็นประจำทุกวัน ก็จะมีส่วนช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี กินส้มให้ได้ทุกวันก็จะช่วยให้ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และเมื่อระบบขับถ่ายดี สิ่งตกค้างต่างๆภายในร่างกาย ก็จะถูกขับออกมาในรูปแบบอุจจาระ อีกทั้งส้มยังอัดแน่นไปด้วยวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีจะทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยง่าย เชื้อโรคและเชื้อไวรัสต่างๆ ก็จะมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้น้อยลง และไม่เพียงแค่นี้ สารอาหารต่างๆที่อัดแน่นอยู่ในส้ม ยังมีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้ ช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลในเลือด บำรุงหัวใจ บำรุงผิวพรรณ ลดความเสี่ยงเป็นโรคนิ่วในไต ลดความเสี่ยงโรคสโตรก ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งร้ายได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ